สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานอาบน้ำให้ขนยาว วันนี้จะต้องอาบน้ำให้ขนสั้นแหละ ขนสั้นดีอยู่ที่ไม่แน่แน่ ที่ไม่ค่อยเป็นเนี่ย เอ็นดูตัวนี้ เอ้า โดนน้องเหยียบ โอ้น้องตัวเล็กมาก เอ็นดูเขา ดู ตัวเล็กจริงๆ ดูนะคะ นั่นคือน้องนะคะ นั่นคือน้องที่เกิด ห่างกันเยอะ นั่นไง ดูนะ หมาอะไร เหมือนสตาร์ฟไว้เลย สตาร์ฟความสูงความเล็กไว้เลย ยังไม่ถึงกิโลเลย ยังไม่หนักถึงกิโลเลย ไม่ถึง5 โลด้วยซ้ำ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ถึง5 ขีดด้วยซ้ำ ตอนนั้นชั่งได้3 มา 3 ขีด อุ้มก็ระวังยาก ดูสิ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ ห่างกัน ออกห่างกันนะ เกือบ20 วันดู ดู <laughs> ไม่ใช่ห่างกัน20 วัน เกือบจะเดือนเนาะ แต่หนูอ่ะก็เปียกมากเลย ก็เลยให้ชื่อว่าชมหวัง ดูสิ ชมหวังกับปาร์ตี้เล่นด้วยกัน เอ้ย ไม่ใช่ปาร์ตี้ แฮปปี้ ดู ห่างกันเป็นเดือน แต่เขาใหญ่กว่าด้วยซ้ำ ทำอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาตัวใหญ่นะ แต่ที่จริงแล้วเขาตัวเล็กมาก ไอ้เนี่ยเห็นไหม ตัวเล็กมาก ถึงดื้อ ไอ้กะ ไอ้กะ ไอ้ อุ้ย แต่เขาอารมณ์ดี อันเนี้ย ชนเพื่อ โอ้โห ดูสิ ชน เนี่ย ตัวเนี้ยคือไซส์เล็กของเรา แต่มาเจอ <laughs> สมหวังเข้าไป มินิกว่าอีกดู อันนี้คุณแม่เขานะ นั่นคุณแม่เขานะน่ะ เขาเกิดวันที่ 4 มิถุนา มิถุนา กรกฎา สิงหา เอ้ย 4 4 มิถุนา ไม่ใช่ 4 มิถุนาสิ พฤษภาหรือเปล่า จะเข้า3 เดือนอะ ดูดิ ความมินิเขา <laughs> ขนาด คืออมเปี้ยงเป็นไซส์เล็กนะ อมเปี้ยงเป็นไซส์เล็กนะ เป็นหมาไซส์เล็กนะ แต่มาเจอกับสมหวังไป อมเปี้ยงกลายเป็นแบบ ใหญ่ไปเลย ดู โอ้โห เล่นกระเป๋าตุงเป๋าตุงนี่ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะ ไซส์ M รักกัน หยอกกันนี่ไม่คิดเลยนะ ดูสิ โอ้ยเหมือนแม่ลูกเลย ทั้งที่ดู โอ้โห คุณพ่อเขา เห็นตัวมินิอย่างเงี้ย ใจใหญ่นะน่ะ ดู